อาจารย์ยอดก็สำแดงได้ Jomtien Pattaya Smart Safety Zone 4.0 ณ ชายหาดจอมเทียน สวรรค์ของนักท่องเที่ยวหลายคน ยังมีชายหนุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกำลังนั่งทอดอารมณ์ดื่มด่ำดำดิ่งไปกับบรรยากาศอย่างสบายใจอยู่นั้น ก็ได้ปรากฏกายของชายขี้เมาเดินหยำเปส่วนเซควรเพื่อนสายเมามาด้วยกัน พบเห็นชาวต่างชาติก็เกิดกิเลสอยากสร้างเหตุก็แค่ขอเงินซื้อเหล้าเอาเท แต่ชาวต่างชาติไม่เล่นด้วยก็เกิดอารมณ์โหดวางมวยประเคนเท้าหมัดเข่าศอก ก็นำเล่นงานชาวต่างชาติจนทนไม่ได้ ลุกวิ่งขอความช่วยเหลือด้วยนวัตกรรมสุดล้ำกดปุ่มจากเสา SOS ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ทันทีก็มีเสียงไซเรนดังลั่น สร้างความตกใจให้คนที่อยู่ใกล้ คนร้ายขวัญกระเจิงวิ่งหนีกระโดดขึ้นรถทะยานออกจากที่เกิดเหตุไป ส่วนอีกฝั่งด้านของสัญญาณ ตำรวจก็รับรู้ได้ถึงเหตุขอความช่วยเหลือสั่งการทางวิทยุให้สายตรวจและเครือข่ายเข้าที่เกิดเหตุ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองพัทยาและสายตรวจ Safety Zone เดินทางไปถึง ก็หาข้อมูลและแจ้งรายละเอียดให้กับศูนย์วิทยุได้ทราบ เพื่อกระจายข่าวให้กับตำรวจในท้องที่ได้ออกติดตามลากตัวมาดำเนินคดี ด้วยเหตุบังเอิญหรือชะตาฟ้ากลั่นแกล้งก็ไม่ปาน ในเวลาเดียวกันก็มีเหตุวิ่งราวกระเป๋าเงินจากคู่สามีภรรยานักท่องเที่ยวที่กำลังนอนพักผ่อนบนเตียงผ้าใบ โดยมีคนร้ายวิ่งเข้าคว้าเอากระเป๋าไป สองหนุ่มสาวก็ได้ขอความช่วยเหลือจากคนละแวกนั้น ก็ได้รับการแนะนำให้ใช้บริการของเสา SOS ดีกว่า ง่ายและปลอดภัย เมื่อวิ่งไปถึงเสากดสัญญาณ ก็เข้าสู่ระบบตอบรับแบบออนไลน์ จอก็ฉายหน้าของทั้งสองฝ่ายระหว่างตำรวจกับผู้เสียหาย แลกเปลี่ยนข้อมูลเบื้องต้นไม่ทันไร เจ้าหน้าที่สายตรวจ safety zone และตำรวจท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงก็เดินทางมาถึง เข้าช่วยเหลือและสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม ฝั่งศูนย์สั่งการก็ได้พบรถผู้ก่อเหตุทั้งสองเหตุการณ์ จากกล้อง license plate ซึ่งเป็นกล้องจับป้ายทะเบียน และกล้อง CCTV ที่ติดตั้งตลอดเส้นทางของชายหาดแห่งนี้ วิทยุสกัดจับและบอกทิศทางอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุด คนร้ายก็ถูกต้อนเข้า safe zone พื้นที่จับกุมที่มีการวางแผนก้าวสกัดจับไว้เป็นอย่างดี เมื่อถึงตาจนทุกคนก็ต้องมอบตัว หมดสิ้นอิสระหมดหวังชนะความ ด้วยหลักฐานที่เป็นกล้อง มีพยานย้อนเวลาได้ ด้วยผู้เสียหายที่พร้อมยืนยันเอาผิด ปิดคดีรายวันได้สำเร็จ สบายสบาย Jomtien Pattaya Smart Safety Zone 4.0